ได้มาแล้วครับนี่น้ำพริกน้ำพริก ลองดูเลยวันนี้ เราชอบทำอะไรแบบว่า เดี๋ยวนั้นเลย แล้วมันก็ได้มาแล้วนี่ไงคือน้ำพริก ละเอียดละออน้ำพริกไข่เค็มนะครับ น้ำพริกเผาไข่เค็มนี่ นะครับ เป็นกระปุกแบบนี้นะ มันจะรู้เรื่องกันได้ยังไง ถ้าเราไม่ลองนะครับ เปิดลองเลย นี่นะ เปิดฝาอย่างนี้โอ้โหมีฝาดีเลยนะเนี่ยนี่น้ำพริกเผาไข่เค็มนะครับ อื้อหือ ดูหน่อยมาดูหน่อยมาดูใกล้ๆหน่อยซิเป็นยังไง โอ้โห แบบนี้กันเลย รีวิวกันจากกล่องเลยนะ อ่ะขออนุญาตก่อนเลย มันต้องชิมกันก่อนเลยว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่กันสดๆเลยนะ เพราะว่า ผมชอบรีวิวแบบนี้ อื้อหือ เฮ้ย อร่อยแซ่บเลยอะ แซ่บเลย พอดีเลยแหละ นะครับ ละเอียดละออน้ำพริกเผาไข่เค็มนะ เฮ้ย ดีเลย ทดสอบ ตักออกมาเลย กินกินเปล่าๆอร่อยเลยแหละ เดี๋ยวลองกินกับข้าวดูนะ กินกับข้าวเฉยๆก่อนนะ เฮ้ยดีเลยดีเลย กระเผ็ดกำลังดีเลย อืม ข้าวดีดี ไข่เป็นไง อร่อยเลยแหละ อืมไม่ผิดหวัง ดีเลย มันต้องรีวิวกันอย่างนี้ สดๆเลย อือหือ ดี น้ำพริกเผาเค็มตามตะกร้าเลย